อ้าวแล้วที่ประยุทธ์จันทร์โอชามาแสดงความยินดีกับเนี่ยทีมต่างๆเหล่านี้บอกว่าเป็นความสำเร็จของทีมชาติไทยถือว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าคนไทยมีความสามารถ
เคลม
แล้วบอกว่านี่แหละ ประยุทธ์เป็นผู้นำเพื่อการเปลี่ยนแปลงพลิกโฉมประเทศไทย
บ้าเปล่า คือถามจริงนะพี่เก๋นะเด็กไทยเนี่ยเก่งมาตั้งนานละ
อืม
รุ่นสมัยผมเนี่ยผมก็มีเพื่อนไปโอลิมปิกฟิสิกส์ระดับโลกอะไรต่างๆเหล่านี้พี่เก๋แล้วทุกปีเราก็ได้เหรียญระดับโลกมาโดยตลอดถามว่าคนพวกนี้หายไปไหนหมดในระบบ
อืม อืม
ส่วนใหญ่นะพี่เก๋จบปั๊บก็ได้เมืองนอกก็ลากไปเรียนลากไปทำวิจัยที่มหาลัยชั้นนำของโลกหมดแหละหรือไปอยู่บริษัทเอกชนข้างนอกคำถามมันอยู่ตรงนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์นำการเปลี่ยนแปลงจริงเนี่ยมันจะต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศมีการสนับสนุนอย่างเป็นระบบถูกไหมฮะแล้วมันต้องมีนวัตกรรมออกมาที่จับต้องได้บ้านเราเนี่ยคนเก่งมีจริงฮะแต่ต้องยอมรับว่าระบบมันไม่เคยสนับสนุนให้คนเหล่านี้มีแห่งที่นะฮะเอกชนบ้านเราก็ไม่ใช่เอกชนที่ชอบทำการวิจัยหรือถ้าเขาทำ
ใช่ ใช่ อืม
in-house ของเขานะฮะ
เอกชนว่าเราเน้นแต่เนี่ยนะฮะหวังได้
ผมมีเพื่อนหลายท่านเลยพี่เก๋
สัมปทานของรัฐ
จบสวทชจบได้ทุนไปมากลับมาทำงานที่สวทชสุดท้ายทำอะไรอ่ะจัดการประชุมบ้างจัดอะไรบ้างบางคนนี่
เออ
งานวิจัยกันระดับโลกนะสุดท้ายพอหมดทุนหมดอะไรปั๊บนะฮะผมมีรู้จักหลายคนก็ไปอยู่บริษัทการบินชั้นนำตรงนั้นตรงนี้เต็มไปหมดอ่ะ
เสียดาย อืม เสียดายคนที่อยู่ในพวกตระกูลสอทั้งหลายนะสวทชสชอะไรพวกนี้ต่างๆมากมายนะ
ฮะ อืม
ซึ่งน้องเติ้ลณัฐนนท์เลยถามนะครับว่าแล้วรัฐเนี่ยมีการสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรมจริงหรือเปล่านะ
อืม
เพราะว่าหลายๆหน่วยงานไม่ได้เกิดขึ้นจากการสนับสนุนอย่างแท้จริงจากภาครัฐเลยนะ
นะ แล้วการที่คนไทยกระโดดมาเก่ง1 2 3 4พี่เก๋มันไม่ได้หมายความว่า ประเทศไทยมันเก่งนะมันคนละเรื่องนะ
อืม อืม
มันคนละแบบเลยนะฮะลองคิดดูดีๆการเยินยอคนเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะฮะเชิดชูคนเป็นกลุ่มๆเนี่ยมันเป็นระบบวิธีคิดแบบอเมริกัน
และ อืม
คิดถึงความสำเร็จของคนอย่างอีลอน มัสก์คนอย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์หรือใครก็แล้วแต่แต่คุณดูสังคมแบบอเมริกันหรือสังคมแบบเกาหลีเนี่ยมันไม่โดดเป็นคนๆพี่
อ่า
มันมีวัฒนธรรมของการทำให้ไอ้องค์ความรู้ต่างๆมันไปสู่การขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านของสังคม
ใช่ ใช่แล้วมันมี
ผมถามเลยเนี่ยรู้ไหมใครเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในญี่ปุ่น
อืม
ผมว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอก
อืม
นะฮะก็เจ้าของยูนิโคลแต่ประเด็นคือมันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการขายมันคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังและประโยชน์ที่สังคมจะได้
อืม อืม
สำหรับเขาเนี่ยสำคัญกว่า
ซึ่งน้องต้นนะ น้องเติ้ลเนี่ยก็เลยถามว่าแล้วคราวนี้เนี่ย แล้วน้องเบญจาอาปันล่ะที่ตอนนี้
อืม
อืม
ยังถูกควบคุมตัวอยู่
เดินทาง
น้องก็เป็นคนสนใจด้านอวกาศ คุณก็ยังจับกุมเขาไว้คุณไม่ปล่อยตัวเข้ามาเนี่ยไอ้ยังไงกันมันมีความย้อนแย้งเกิดขึ้นไง
อืม อืม
ถูกปะ ใช่ไหมพิษ
อืม
กลุ่มเดียวกันด้วย
อืม
คือเขาก็เขาปล่อยเขาเรียนจบปกติเขาก็มีอนาคตเขาก็เป็น
อืม
อืม
คนส่วนนี้แหละ
อืม
มันเป็นชีวิตเขาเหมือนกันนะ
อืม
นะ
ครับ
อืม
เออ นะ
เห็นการ
ก็บิดาแห่งความเคลมฮะบิดาแห่งการเคลม ได้เกิดกำเนิดขึ้นแล้วในตลอด7 ปีที่ผ่านมา
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถ้าใครดู Facebook ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะไปเห็น Facebook ที่พูดถึงกรณีว่าโอ้ตื่นเต้นยินดีกับทีมของเด็กไทยที่
อืม
ได้รางวัลระดับโลกใช่ไหมครับ
อ่า
ปรากฏว่าน้องเติ้ลณัฐนนท์จาก spaceth.co
อืม
ส่งข้อความมาให้ผมแล้วก็บอกว่าพูดถึงว่าประยุทธ์เนี่ย เคลมผลงานเด็กไทยสู่เวทีโลกด้านอวกาศคือประยุทธ์บอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้รัฐบาลสนับสนุนอะไรเงี้ยฮะปรากฏว่าใน
นะฮะ นะฮะ นะ
น้องเติ้ลณัฐนนท์ดวงสูงเนินเขาเขียนนะครับว่ากลุ่มคีตาเนี่ย
อืม
มันเกิดจากการรวมตัวกันของคนชอบอวกาศคือในช่วงที่ผ่านมา วงการอวกาศไทย มีข่าวดีไม่ว่าจะเป็นการที่คีตาได้เข้ารอบ1ใน10ทีมสุดท้ายของการแข่งขัน NASA Deep Space Food ที่ NASA จัดขึ้น
อ่า นะฮะแล้วก็จะมีชัยชนะโครงการ Kibo Robot Programming Challenge นะครับที่ JAXA นะครับจัดนะฮะที่เยาวชนไทย 2 คนได้นำเสนอผลงานตัวเองในการประชุมวิชาการระดับโลก IAC 2021 ที่ดูไบนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็เขาก็เลยอธิบายนะครับที่มาที่ไปเบื้องหลังของทีมทั้ง3นะครับซึ่ง
อืม
คุณน้องณัฐนนท์เนี่ยบอกว่าคีตาเนี่ยนะฮะประกอบไปด้วยการรวมตัวคนหลากหลายสังกัดสนใจในเรื่องอวกาศประกอบด้วยคุณณภัทร ธนันนะฮะพรพิมลโชคคุณสิทธิพลครูเสริมมิตรจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะซึ่งปัจจุบันฝึกงานอยู่ที่บริษัท Space Sub นะครับมีคุณประพันธ์พงษ์ดำส่งแสงนักเรียนปริญญาเอกที่
โอ้
KTH Royal Institute of Technology นะครับ
ซึ่งจะบอกย้ำเลยนะว่าคีตาเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานใดๆ
แล้ว นะฮะแล้ว
สมาชิกแต่ละคนได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัดของตนเองเช่น
นะ
Space Lab จุฬาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
แล้วก็มหิดลนะฮะ
อืม
แล้วก็บอกว่าใครที่ติดตามข่าวมาในช่วงปี 2020 เนี่ยจะทำการแข่งขันต่างๆได้นะครับ
อืม
นะแล้วก็แจ็คซ่าเนี่ยมี partner สำคัญก็คือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ NSTDA
อืม
นะครับ
ครับก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นจาก
นะ
การที่ น้องๆเหล่านี้ ขวนขวายด้วยตัวเอง
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับ
นะแล้วเขาบอกว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะฮะ
อ่า
ที่บอกว่าเราไอ้แจ็คซ่าเนี่ยเป็นหน่วยงานของไทยเกี่ยวข้องเนี่ยพี่เก๋แต่เขาบอกว่าแต่เราเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากแจ็คซ่าสวทชไม่มีงบสำหรับการทำวิจัยโดยตรง
อืม อืม
นะฮะพูดง่ายก็คือเข้าไปได้เนี่ยก็เพราะว่าหน่วยงานอื่นๆเนี่ยเขาให้การสนับสนุน
ใช่
นะครับ
แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งใช่ไหมครับที่งาน IAC ครับ International Astronautical Congress เขาไปจัดระหว่าง
อืม
25-29 ตุลาที่นครดูไบ
อืม
ปรากฏว่าในงานนี้นะครับ น้องๆเหล่านี้ได้ไปนำเสนองานด้วย
อืม
คือบางคนเนี่ยเขามีการศึกษาการพัฒนาอวกาศของกลุ่มประเทศในอาเซียน เช่นโครงการ University Space Engineering Consortium อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย แล้วมีคนไปเสนอคือคุณบุ๊กชวันวัฒน์และเอิร์ธสรัน
อืม
เห็นว่าไปเจอดร.ทักษิณด้วยนะฮะ
นะฮะแล้วก็พูดคุยกันถึงประเด็นทางเทคโนโลยีต่างๆนะครับ
นี่
อันนี้เจอคนที่ไปสนับสนุนแบบอย่างน้อยก็ให้กำลังใจตรงนั้นนะฮะ
ก็มีคือถ้าผมจำได้ว่าในคลับเฮาส์ที่ผมจัดรายการไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดถึงตรงนี้แล้วก็มีคนบอกเลยว่าเด็กๆไทยจะไปเสนอคุณโทนี่ก็เลยบอกอ๋อนี่คุณทักษิณโพสต์เลยเหรอเนี่ย
คุณ โพสต์ด้วยฮะโพสต์ด้วยครับ
ได้รับมอบหินจากดวงจันทร์จำลองจากทีมของคนไทย ที่ได้มาเสนอที่ International Astronautical Congress 2012 โอ้
นะฮะ
เห็นไหมฮะก็เป็นเด็กที่เก่ง